สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนุชนะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างแล้วคะ เด็กได้รู้ว่าไข่มาจากไหน วงจรชีวิตของไข่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ต่างกันอย่างไร แล้ววันนี้นะคะ ครูนุชจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับไข่ทำอะไรได้บ้าง เด็กๆรู้ไหมคะว่าไข่สามารถไปทำอะไรได้บ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวตามครูนุชมาดูเลยนะคะ
ค่ะเรามาดูกันว่าไข่สามารถไปทำอะไรได้บ้าง ไข่สามารถไปทำอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้จักอาหารชนิดใดบ้างคะที่ทำมาจากไข่ อะไรนะคะ ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น อะไรคะ ไข่ลูกเขย อ่า แล้วก็ยังมีไข่พะโล้นั่นเองค่ะ เด็กๆชอบรับประทานใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า อาหารที่เด็กๆบอกมาเนี่ยทำมาจากไข่ใช่ไหมคะ และยังมีอาหารอีกหลายๆชนิดเลย ที่ทำมาจากไข่นะคะ แต่ไข่ไม่ได้สามารถมาทำได้แค่อาหารอย่างเดียวนะ ไข่ยังสามารถไปทำอะไรได้อีกรู้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ไข่สามารถไปทำขนมหวานได้นั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้จักขนมหวานอะไรกันบ้างนะ ที่ทำมาจากไข่ รู้จักอะไรบ้างคะ ขนมปัง เค้ก คุกกี้ อะไรนะคะเด็กๆ บัวลอยไข่หวาน อะไรคะ วุ้นไข่ และก็ขนมประเภททองหยิบ ทองหยอด ฝอยทองแต่ยังมีขนมอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่ทำมาจากไข่ เด็กหลายคนอาจจะเคยรับประทาน แต่ไม่รู้จักชื่อ ของขนมที่ทำมาจากไข่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้ถึงอาหารประเภทข้าวหวานที่ทำมาจากไข่กันแล้วนะคะ และก็ยังมีบางบ้านเนี่ยมีไข่สดเป็นจำนวนมากเลย อาจจะกินไม่ทันนะคะเด็กๆ ถ้ากินไม่ทันเนี่ยต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเก็บไว้นานๆ ก็อาจจะทำให้ไข่เนี่ยเสียได้นะคะ เราก็จึงมีการนำไข่เนี่ยมาถนอมอาหารเพื่อให้สามารถเก็บได้นานๆ ก็เช่นนำมาทำเป็นไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มนะคะ แต่วันนี้ที่บ้านของครูนุชเนี่ยมีไข่เยอะมากเลย ครูนุชรับประทานไม่ทัน ครูนุชก็จะนำมาถนอมอาหารนะคะ ด้วยการดองไข่เค็มให้เด็กๆดู ถึงขั้นตอนการทำนะคะ ขอย้ำเด็กๆก่อนนะคะว่าครูนุชจะมาทำให้เด็กๆดู เด็กๆไม่ต้องทำตามนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากทำนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ครูนุชจะไปสาธิตการดองไข่เค็มให้เด็กๆดูค่ะ
อุปกรณ์ในการทำไข่เค็มนะคะ ก็จะมีไข่เป็ดจำนวนห้าฟองค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ มีเกลือครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็มีน้ำครึ่งลิตรนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการ ทำไข่เค็มนั่นเองค่ะ
นำไข่เป็ดมาล้างทำความสะอาดนะคะ เปิดน้ำไว้ก่อนนะคะ แช่ไข่เป็ดให้สะอาดนะคะ ล้างเพื่อนำขี้ดิน สิ่งสกปรกที่อยู่ตรงไข่ออกนะคะ อาจจะใช้มือถูเบาๆก็ได้นะคะ คราบดิน คราบ ไข่ คราบอะไรที่ติดมากับไข่จะได้สะอาดนะคะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีฟองน้ำจะถูก็ได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่จะแตกได้ค่ะ อันนี้ก็จะสกปรกนิดนึง เราก็ใช้มือถูเบาๆค่ะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูให้สะอาดค่ะ เมื่อเราล้างไข่สะอาดแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่มาผึ่งใส่ตะกร้าให้แห้งก่อนนะคะ เราจะต้องผึ่งให้แห้งก่อนค่ะ เอาตะกร้ามาก่อนนะคะ อาจจะล้างน้ำอีกทีก็ได้นะคะ ล้างอีกทีหนึ่งเพื่อ เราผึ่งไว้ให้แห้ง เดี๋ยวเราจะนำไข่ที่ ล้างทำความเสร็จแล้วไปผึ่งพักไว้แห้งก่อนนะคะ
นำน้ำและเกลือที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เทใส่ลงไปในหม้อ นะคะ เปิดไฟตั้งไฟไว้นะคะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกว่าเกลือเม็ดที่เราใส่ลงไปนั้นละลายค่ะ เราจะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ เกลือเม็ดยังไม่ละลายนะคะ เราจะต้องให้เกลือเม็ดละลายก่อนนะคะ แล้วก็รอจนน้ำเดือดนะคะ เราถึงจะปิดไฟได้ แต่ตอนนี้นะคะ เกลือของเรายังไม่ละลายค่ะ เราต้องหมั่นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนการทำนี้นะคะ ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ เพราะว่าต้องใช้ไฟ เพราะฉะนั้นคุณนุชขอย้ำว่าคุณนุชทำให้เด็กๆดูนะคะ แต่ถ้าคุณเด็กๆอยากทำต้องมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูนะคะ ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะคะ เราจะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นมีเศษผงนะคะ เราไม่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองเอาเศษผงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเศษผงเนี่ยมากับเกลือค่ะ เราก็จะเตเริ่มต้มไปจนน้ำเริ่มเดือด เด็กๆสังเกตนะคะ มันจะมีน้ำปุดๆๆขึ้นมานี่แสดงว่าน้ำจะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราต้องต้มให้เดือดก่อนเลย อ้าว น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะถ้าน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟนะคะ เพื่อให้น้ำเกลือตรงนี้เย็นก่อนแล้วเราถึงจะนำไปใส่ในไข่นะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะทำการปิดไฟแล้วนะคะ เราจะพักน้ำทิ้งไว้ค่ะ
ตอนนี้น้ำเกลือของเราเย็นแล้วนะคะ คุณนุชได้เทใส่แก้วไว้แล้วนะคะ เราจะนำไข่เป็ดนะคะที่เราได้ล้างทำความสะอาดแล้วและแห้งแล้วนะคะนำใส่ขวดโหลค่ะนะคะจำนวนห้าฟองนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป แบบนี้นะคะเมื่อได้เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้ำเกลือนะคะ มาใส่ในขวดโหลนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้มิดไข่เลยค่ะอ่าเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆสังเกตว่าไข่นะคะ มันจะยังลอยขึ้นมาเราก็ต้องเทลงไปอีกนะคะ เทน้ำอย่างนี้เลยอ่าไข่ลอยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีทำให้ไข่จมลงไปในน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณนุชจะใช้น้ำใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะวางบนไข่ไข่จะได้จมลงไปในน้ำค่ะ เพื่อที่ความเค็มจะได้เค็มเสมอกันนะคะนำถุงพลาสติกใส่น้ำนะคะ ใส่เพื่อที่จะให้ไข่ของเราเนี่ยจมลงไปก้นนี้เลยค่ะ ก้นโหลเลยนะคะ มันจะได้ไม่ลอยขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา แล้วอีก สิบสี่วันนะคะ ก็จะได้ไข่เค็มนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วนะคะ เด็กก็จะได้รับประทานไข่เค็มที่อร่อยแน่นอนเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ?